สวัสดีครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดแ่นฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับวันนี้นทุกท่านไปที่สิงสเตเดียมชมเกมระหว่างสิงเชียงรายยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับนครราชสีมามาสตาร์เอฟซีนะครับทางฝั่งสิงเชียงรายยูไนเต็ดครับตอนนี้อยู่ดับ8ครับ18นัดมีอยู่30คะแนนครับส่วนทางฝั่งนครราชสีมามาไดเอฟซีครับอยู่ดับดับ9นะครับ19นัดมีอยู่28คะแนนครับส่วนการพบกันที่สนามแห่งนี้เมื่อลุกการที่แล้วครับสิงเชียงรายเสมอกับนครราชสีมา1ต่อนครับ เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเ,เริ่มมาก็โดนดักได้เลยครับสีวกรศิีวกรดึงรอบจะให้กับบิลยังเก็บจังหวะสองไว้ได้ครับเสียบอลเร็วกันไปหน่อยนะครับนครราชสีมาแล้วให้ต่อมาจาังหวะนี้ทะลุมาสวยมากขยับหลอกแล้วลองซัดธนชัยหนูราชยังเซฟเอาไว้ได้โอกาสยิงครั้งแรกมาเร็วมากครับจังหวะพยายามจะพลิกครับเอามาดูอัตาร่าโดน2อดาดผ่านมาหนึ่งครับอัมาดูอัตาร่าแหวกมา2เลยครับแล้วก็เปิดเข้ากลางมาสกัดโอ้โหผิดเหลี่ยมด้วย เกือบไปเหมือนกันครับกดดันตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับนครราสีมาคานยุคเปิดโดมาลูกนี้แล้วก็ได้โขงด้วยโอ้โหติดบล็อกแล้วสุดท้ายผู้สินเป่าฟาไปแล้วครับยูโรซิมาเอาคืนกลับมาสวยครับซ้ายพิธิวัตรแต่งหนึ่งทีแล้วลองยิงดูโอ้โหตรงตัวครับธนชัยหนูราชครับออกบอลเร็วเลยครับออกบอลมาเบาไปหน่อยแล้วโดนดักได้ครับอับดุลอัตาร่าอัตาร่าลองยิงดูลูกนี้โอ้โหได้ออกแรงอีกแล้วครับ โอ้บอลก็พุ่งไปตรงตัวเพีรักษ์ครับรับเอาไว้ได้ชิมกรยอดลอยๆมาเสาไกลโตนหม่งไว้ได้ก่อนแถว2ซ้ายพิธิภันรลองยิงดูแล้วติดบล็อกบอลคลุกคลิกกันอยู่แล้วก็บิลยิงลงกูกก็โอ้โหไม่เข้าครับโอ้โหบิลลูนี้นี่ยิงระยะต้องบอกว่าจอๆเลยนะครับแต่ว่าหลุดกรอบขันยุก ขายยุคเปิดมาสวยมากครับเอาละครับเคเรนแล้วกระดกมาให้หลุดมาแล้วครับนิสบูริโลด,ดีต่อมาออตตาราแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ติดล็อกโลง่ลงๆกับหนึ่งทีขวามีลองซัดดูแล้วก็โอ้โหโด่งข้ามคานออกไปครับเจสซี่เคเรนรับโอกาสทองแล้วครับแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบจังหวะเข้าทำก็ต้องใช้ความส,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 มสามารถเฉพาะตัวของดารุ่งเหล่านี้นแหละครับโยนโด่งมาแล้วก็เช็ดลูกนี้โอ้โหทิเซฟโลง่ลงๆสัมโอ้โหหนึ่งสูงไปเลยครับ ชัยวัดโบรานครับตามซ้ำลูกนี้เชียงรายขึ้นนำนครราชสีมาไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหจังหวะมงเช็ดไตครับทางณชัยปัดไปเข้าทางของชัยวัดอาร์มเข้ามาซ้ำครับหนึ่งประศูนย์ครับบะลองบอโด่งมาครับบะลองแล้วสอนะโข้งลูกนี้โอ้โหตีเสมอทันควันเลยครับโอ้โหลูกนี้หนีตัวประกบอย่างชินพัฒนีออกมาได้ครับเดนิสบูรีโรครับตีเสมอให้กับนครราชสีมามาสได้เอฟซีครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้ว โอ้โหใช้เวลาเพียงแค่นาทีเดียวครับตามประตูตีคืนได้แล้วครับทางฝั่งนครราชสีมาครับน้ำคู่เดียวครับเอาละครับยังได้อยู่ครับจังหวะไหลเข้ากลางมาโชจีหุนลองยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงครับโอ้โหซัดแรงเลยทีเดียวครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบก็ไม่ได้มีอะไรแบบเจตนาทําร้ายคู่แข่งนะครับแล้วก็บุกฉินเป่าจบครึ่งเวลาแรกกันไปเลยครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับกับนครราชสีมามาสได้เอฟซีครับเสมอกันอยู่ที่1ประตูต่อ1ครับผู้สินคุณชิวกรนภูดวงครับเป่านกวีดเริ่มเกมในช่วงครึ่งหลังครับสิงห์เชียงรายเป็นฝ่ายเห็ลูกเริ่มเกมบ้างครับบุกจากซ้ายไปขวาโชจิหุ่ข้างหน้ามีขยับให้รับไหมจังหวะนี้เล่นไปก่อนครับชิวกรชิวกรดึงรอครับ โชติพัฒน์กลับมาที่สิวปกรกใหม่ได้เปิดเลยครับสิวปกรกโยนโด่งลูกนี้โอ้โหยังมงไว้ได้ก่อนครับเฉลิมพงศ์บอลยังไม่ไปไหนยังเก็บได้อยู่ครับโชติพัฒน์กลับมาที่สิวปกรกมีอ้อมหลังไปด้วยครับสิวปกรกดึงรอแล้วยังไม่เปิดสิวปกรกออีกทีหนึ่งโยนโด่งมาชัยวัฒน์ขึ้นในโขกโอ้โหตรงตัวล้วจอกบอลเร็วเลยครับอะไรครับจงังหวะจะหนึ่งสองไมเอ้าแล้วครับให้ต่อมาสวยมากโชติพัฒน์เปิดโด่งโอ้โหไม่ผ่านครับโอ้โดน นี่ครับบอกว่าล้าหน้าไปแล้วนะครับลูกนี้ทําชิ่งกันแล้วก็โดนจับล้าหน้าไปก่อนแลวครับมาเลยครับทางฝั่งสี่ชียงรายครับเปลี่ยนเล่นแนวรุกครับชัยวัน์บุราณคนทําประตูออกแล้วก็เอาฟิลิปเป้ดัสวาล,ลงมาเล่นแทนครับชิวัตรซ้ายหยอดโดกมาครับชิวกรชิว,กร,ชวกรมีฟิลิปเป้ขออยู่ครับฟิลิปเป้ ฟิลิปเป้ถึงเส้นหลังแล้วโอ้โหลูกนี้ลองยิงเลยเหครับนั่นนะโอ้โห,โหใจคอครับฟิลิปเป้เห็นเหลี่ยงครับเลยลองซัดดูแต่บอลโด่ข้ามคานออกไปสุดการครับเปิดมาตัวไกลแล้วก็หมุลูกนี้โอ้โหบอลไปตรงตัวครับลูกหมุของบิลเอาละครับข้างหน้ามีครับคันยุกยังไงสายสุดมีขออยู่คันยุกยังหนีมาได้แล้วก็ไหลามาที่นฤพล มีโอกาสล็อกหนึ่งจังหวะนฤพลโกลับมาที่คานยุกคานยุกแต่งเข้าซ้ายแล้วก็เปิดโด่งมาตัวไกลลูกนี้ได้โค้งไหมบอลตกพื้นบอลจัมาสองเขาเล่นลอ็อกยิงดูชนสามเหลี่ยมซ้ำอีกทีนึงก็ไม่ได้ครับโอ้โหนฤพลครับยิงจังหวะสุดท้ายนี่โดงข้ามคานครับประลองทุ่มเร็วทันทีครับคานยุกคานยุกใครมาสวยมากครับออตตาราออตตาราล็อกแล้วลงลง่งมองแล้วเปิดมาตรงกลางเอา้าสุดท้ายลืน่น คันยุกยังได้อยู่คันยุกขวาลองปั่นลูกนี้โอ้โหไม่ตรงครับเกมรับของสิงห์เชียงรายครับเกือบไปครับฟิลิปเป้ลากจีเอหหาก่อนฟิลิปเป้ยังไงฟิลิปเป้หักย้อนกลับมาไม่มีใครซสอีกโอ้โหเังงวาของสนุกกลางแล้วขยับขึ้นไปแล้วบอลมันย้อนหลังอาร์มัวต้าจะแหวกกลางต้องเตะเลยครับแบบนี้จะเหลืองหรือเปล่าครับพิธิวัตรครับลูกนี้ก็ไบเหลืองเลยครับเอกนิตอักครวิน ขวามีฟิลิเป้ครับฟิลิเป้ลากเจียวหาแล้วฟิลิเป้จะแตะอ้อมโอ้โหผู้ศิลว่าไงเป่าแล้วก็เป็นฟรีคลิกครับมองว่าประลองครับทำาปล่าซานุการลูกนี้เปิดจับมาโอ้โหเฉลิมพงศ์ดักไม่ได้สวยครับบอลแถวสองลองยิงไกลลูกนี้โอ้โหน้ำหนักหนักใช้ได้แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับสุริยาสิงห์มุยโอ้พวกแนวรับเฉลิมพงศ์ก็ขึ้นมาครับจังหวะได้เปิดครับ ชนะพลครับโยนโคมาลูกนี้แล้วก็อ,อบ่บอลตกพื้นยังไงผู้สินเป่าหยุดเกมไปก่อนแล้วครับโอ้โห,โห,โห,โหเป็นฟาวครับสิงห์เชียงรายได้เตะฟลิกขึ้นมานี่ครับจังหวะน่าจะเป็นเฉลิมพงศ์ครับที่ไปทำฟาวและผู้สินก็เป่าจบเกมเลยครับสิงห์เชียงรายอยู่นาจดครบเสมอกับนครราชสีมามาสได้เอฟซไปหประตูต่อหครับ